ในปัจจุบันยังมีคนจำนวนมากที่ต้องเจ็บปวด ถูกทำร้ายจากความไม่เท่าเทียมทางเพศ สูญเสียโอกาส เพราะการตีกรอบและยัดเยียดความเชื่อของคนบางกลุ่ม ว่าเพศนี้เหมาะกับสิ่งไหน หรือไม่ควรได้รับอะไร โดยลืมตระหนักไปว่า ไม่ว่าจะเป็นเพศไหน เราก็คือมนุษย์เหมือนกัน เราควรได้รับสิทธิและโอกาสที่เท่าเทียม โดยไม่ถูกจำกัดด้วยกรอบของสังคม สามารถเป็นตัวเองได้อย่างอิสระ และไม่ถูกแปะป้ายจากใคร เพราะเราทุกคนเท่าเทียม